กระหึ่มลีกอเมริกาทีมนุศราทุบกระจุยคว้าชัยเกมแรกวอลเลย์บอลหญิง AUVB ฟอร์มโหดมากกระหึ่มสุดๆทีมนุศราทุบกระจุยคว้าชัยเกมแรกในศึกวอลเลย์บอลหญิงลีกอเมริกาการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอเมริกาสัปดาห์ที่ 1 เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 7 ตุลาคมทีมนุศราสีฟ้าพบกับทีมวาเลนตินแอนเดอร์สันสีส้มผลปรากฏว่าทีมนุศราเอาชนะทีมวาเลนตินแอนเดอร์สันไปได้ 3-0 เซต 25-20 25-20 25-23 คะแนนรวม 75-63 โปรแกรมนัดต่อไป 9 ตุลาคม เวลา 8:30 น.ทีมนุศราสีฟ้าพบกับทีมเดอราคูสสีเหลืองขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ